สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อในวันที่คุณเดินหันหลังถอยห่างจากเขามา ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณในวันที่คุณเดินหันหลัง จากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ ขอเช็คพลังงานมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานของไพ่ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้าง การที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน เป็นฝ่ายคุณที่ยอมแล้วกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา กับปัญหากับความขัดแย้ง เป็นพลังงานการที่เราหันเราเดินไปข้างหน้าของเรา เราไม่หันมองกลับมาในอดีต แต่มีคนอดีตที่ผ่านมา อาจจะเป็นการที่เขาอาจจะเป็นการที่ผิดหวังความเศร้า ความเสียใจการกระทำคำพูดคำจา ในวันนั้นที่เขาทำร้ายจิตใจของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ในสามถ้วยเป็นพลังงานไพ่ third party การตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นมือที่สาม หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามมีพลังงานไพ่ Devil ความพันธนาการ ความหลอกลวง ความเจ้าชู้ ความไม่จริงใจ ความไม่ได้ชัดเจน หรือมีพลังงานของไพ่แห่งโซ่แห่งพันธนาการ ที่คุณยังลืมเขาในความคิดหรือในความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้นะ ในทำไมยังถึงยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดของคุณไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ดูแลเขาเต็มที่คอยเอาใจใส่คอยปกป้อง คอยแก้ปัญหาให้กับเขาก็ได้นะ ในความพยายามของเราในความทุ่มเทของเรา ในความเอาใจใส่ของเรานะ มีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความพยายาม ความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งในตัวของคุณเองนะ ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ คุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวและปัญหาต่างๆ ในชีวิตของคุณมานะ มีพลังงานไพ่เดทการจบ การเลิกราเป็นพลังงานเพ่าไม่ไม่ไม่ หรือเป็นไพ่แห่งการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิต ทุกเส้นทางเดินมีทั้งความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ ความทุกข์ ความทรมานใจ แต่คุณจากการที่เรายอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไป การจบเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของเราเองก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความดื้อความรั้น คนที่เอาแต่ใจหรือคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆ หรือเป็นพลังงานการที่คุณอาจจะไปแอบสืบแอบส่องใครอยู่ด้วยก็ได้นะ หรือการที่ต่างฝ่ายต่างรู้ต่างฝ่ายต่าง แอบสืบส่องกันอยู่นะ มีพลังงานไพ่ความผูกพันถ้วยแห่งความรู้สึก มีคนที่อยากพบเจอคุณในพลังงานของไพ่ในในวันที่เข้าไปแล้วมันเหมือนกับการที่เข้าไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจน คนที่ไม่ได้จริงใจ คนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขา ในตอนที่อยู่กับคุณ คุณเป็นคนที่ห่วงใยเขา คุณเป็นคนที่ดูแลเขา คุณเป็นคนที่ support หรือเอาใจใส่ เกื้อกูลและเกื้อหนุนกับเขาตลอดก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Fool การเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอความเป็นอิสระ การโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเราเองซะมากกว่าแล้วก็ได้นะ มีไพ่พลังงานไพ่ในใต้สำรับเนี้ย เป็นพลังงานไพ่หกถ้วย คนเก่าๆ คนเดิมๆ อยากหวนคืน อยากหวนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ มีคนที่คิดถึงคุณอยู่ มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ ในตอนนี้มีคนที่แอบหึงหวงในความรัก ในความสัมพันธ์วันที่ไม่มีคุณในวันที่สิ้นสุดการที่ในวันที่เขากับคุณสิ้นสุดไป มีคนที่รู้สึกแล้วว่าความโดดเดี่ยวเป็นยังไงในวันที่ไม่มีคุณ ความเหน็บหนาวเป็นยังไงในวันที่ไม่มีคนที่เคยห่วงใยกับเขานะ เออ เขารู้แล้วว่าความเสียใจความทุกข์ความทรมานใจ คุณคือคนที่ดูแลเขาดีที่สุด ในวันนี้มีคนที่อยากพบเจอคุณ มีคนที่อยากกลับมาแลกถ้วยแห่งความรู้สึกกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีพลังงานไพ่ใน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ มีฟอร์มเยอะ มีฟอร์มมาก แต่ในตอนที่เขาอาจจะเป็นคนที่ไปแล้วเหมือนกับการที่เขาเดินอยู่ตามลำพังในเส้นทางที่โดดเดี่ยว ในวันที่ไม่มีคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่คิงเหรียญนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ The Lover ห้วงแห่งความรัก อยากกลับมาพบเจอกับคุณ อยากกลับมา เหมือนกับการที่เขาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เขาเสียใจ เขาเสียดาย ในตอนนี้มีความรู้สึกลึกๆที่เขาเสียใจ เขาเป็นฝ่ายที่คิดเยอะคิดมากในตอนนี้ของเขาอยู่นะครับ มีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง คนที่มีความนิ่งในตัวของเขาเอง ในภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็ง แต่ภายในเขามีความรู้สึกที่โดดเดี่ยว ความรู้สึกที่เหน็บหนาว Six of Cups ความคิดถึงในห้วงลึกๆในตัวตนของเขา เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ เขายังลืมคุณไม่ได้ ในค่ำคืนนี้มีคนที่อยากบอกคำว่าขอโทษกับสิ่งที่ผ่านไปนะ กับสิ่งที่ผ่านไปเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มีทางเลือกเยอะ ตัวเลือกเยอะ ทางเลือกมาก กับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้กับคนที่เขาไปคบด้วยไปคุยด้วยไปดีลด้วย แต่ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่ไม่มีใครที่เหมือนคุณนะ มีไม่มีใครที่ห่วงใยเขาไม่มีใครที่ดูแลเขาเท่าคุณแล้วก็ได้ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมา มันมีข้อเปรียบเทียบ มันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำให้สิ่งที่ดีที่สุดหลุดมือของเขาไปนะ โอกาสในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่า ในวันนั้นที่เขาเป็นคนที่สร้างปัญหาในความรักในความสัมพันธ์ กับสิ่งที่ผ่านมา ในตอนนี้มีคนที่อยากวนกลับอยากหวนคืนคิดถึงวันเก่าๆ คิดถึงวันเดิมๆที่มีคุณนะ เป็นพลังงานไพ่ Four of Cups เป็นพลังงานไพ่ความไม่ได้ดังใจหรือการที่ในวันที่นั้นที่เขาไม่แคร์กับความรู้สึกที่คุณมอบให้เขา เขาไม่เคยสนใจ เขาไม่เคยเห็นคุณค่า เขาไม่เคยทำอะไรให้กับคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว มีพลังงานไพ่คู่เข้ามานะ คนที่อาจจะเป็นคนที่มีทัศนคติ หรือมีความใจร้อนก็ได้ หรือการที่ยังโกรธกันอยู่ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune นะครับ วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีคนที่อยากบอกคำว่าเขาอยากกลับมาอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นระหว่างคุณกับเขา เขาอยากพบเจอกับคุณในทุกห้วงวันเวลา เขาอยากมีความสำเร็จกับคุณ ในวันที่คุณเดินหันหลัง ในวันที่คุณถอยมา ในวันเนี้ย ในวันที่ขาดคุณไป มีคนที่คิดถึงคุณหนักมาก มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ มีพลังงานไพ่เดอะซันในความอบอุ่นของคุณในการที่ในการที่คุณทำเพื่อกับเขาในทุกเส้นทางในวันที่เราก้าวไปด้วยกันนะครับ มีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการตื่นรู้หรือการคิดได้ หรือการกลับมามีสติในตอนนี้ของเขานะ เขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นครอบครัว วันที่คุณกับเขาเคยมองตา แล้วรู้ใจวันที่คุณกับเขาเคยจับมือกัน วันที่คุณกับเขามอบแต่สิ่งดีๆให้แก่กัน มีคนที่กำลังคิดถึง มีคนที่โหยหาในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนี้ก็ได้ Queen of Wands ราชินีไฟ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คุณเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาหมดแล้ว คุณรู้ถึงการกระทำของเขา คุณรู้ถึงพฤติกรรมของเขา คุณรู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความทุ่มเทความแบกภาระนะ ในตอนเนี้ยเหมือนเหมือนกับการที่มีคนคนหนึ่งที่กลับมามีความทุ่มเทการพิสูจน์ด้วยการกระทำของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์การวนกลับการหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ มีคนที่ทำให้ถ้วยแห่งความรู้สึกต้องเสียใจในวันนั้นเขาไม่น่าทำสิ่งที่ผิดกับคุณนะ ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายกับทุกทุกสิ่งทุกอย่างแห่งการกระทำมีคนที่อยากกลับมาทำให้ความรู้สึกของคุณเป็นดังเดิม Queen of Swords คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่าในตอนเนี้ยคุณจะเป็นคนที่เลือกและคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะแต่ในความรู้สึกลึกๆมันยังมีความผูกพันมันยังมีความอบอุ่นในหัวใจที่คุณอยากจะให้โอกาสกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะโอกาสที่ให้กับคนที่เห็นคุณค่าโอกาสที่ให้กับคนที่มาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นความผูกพันซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ Three of Cups นี่คือการที่คุณกับเขากลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือมีพลังงานการที่เขาอาจจะพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาในตอนนี้เขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเป็นคู่กันวันที่คุณกับเขาเคียงข้างกันก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Wands The Fool นะในวันที่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตในตอนนี้ของเขาก็ได้นะในความหวังในความฝันในการสร้างอนาคตในวันนั้นคุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตเคยวางแบบแผนเคยวางเป้าหมายไว้ให้แก่กันนะมีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เคยเกื้อกูลเขาคนที่เคยเกื้อหนุนเขาคนที่ดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะในตอนนี้มีคนที่คิดถึงคุณคิดถึง The Empress ของเขาคิดถึงคนที่ทำเพื่อเขาที่ดีที่สุดเอาใจใส่ทำเพื่อเขาทุกๆอย่างในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับเข้ามา พูดคุยกับคุณหรือการกลับเข้ามาคราวเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาทำให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นนะเหมือนกับการที่เขาไปอธิษฐานขอพรหรือคุณกับเขายังมีการที่ยังตัดกันไม่ขาดโชคชะตาวันเวลานำพาให้คุณกับเขาได้กลับเข้ามาเริ่มต้นในความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากที่จะบอกกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับว่าเขาอยากที่จะสื่อสารอะไรมากับไพ่ในค่ำคืนนี้ นะในวันที่คุณเดินหันหลังถอยห่างจากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงขอดูพลังงานไพ่ข้อความของเขาที่อยากที่จะบอกคุณนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่สี่สี่ดาบนะเป็นพลังงานไพ่ความนิ่ง ตอนนี้เหมือนคุณกำลังนิ่งนะอาจจะเป็นการที่คุณนิ่งไปในตอนนี้เขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ในตอนนี้เขาอ่านใจของคุณไม่ได้เขาอ่านความคิดของคุณไม่ได้นะเขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณ King of Pentacles ราชาถือเหรียญอยากกลับมาถือสิ่งดีๆอยากกลับมามีความมั่นคงกับคุณอีกครั้งหนึ่งหนึ่งดาบอยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณอยากปรับความเข้าใจ อยาก เปิดเผยแห่งความรู้สึกลึกๆของเขานะว่าเขารักคุณมากว่าเขาคิดถึงคุณอยู่เขารอคอยโอกาสเขารอคอยจังหวะที่ได้เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ใน King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกมีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจของคุณมีคนที่อยากกลับมา take care คอยดูแลคอยห่วงใยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเขาอยากมีความสำเร็จกับคุณเขาอยากมีเป้าหมายเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีไพ่ของเจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นของคุณการมีกำแพงของคุณทำให้เขารู้สึกว่ากับสิ่งที่คุณปิดกั้นหรือการมีกำแพงในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่ร้อนรนเป็นฝ่ายเขาที่เศร้าใจเป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจในตอนนี้ของเขาอยู่นะมันเหมือนเขาขาดบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกของเขาไปนะในความรู้สึกลึกๆของเขาแล้วเขาก็มีความทุกข์ความทรมานใจในตอนเนี้ยในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจไม่มีคนคอยให้กำลังใจเขาคอยเคียงข้างเขาในวันนั้นคุณอาจจะเคยให้คำปรึกษากับเขาเคยให้กำลังใจเขาในวันที่เขาท้อในวันที่เขาไม่สบายใจก็ได้นะมีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานความขยัน active ตัวเองหรือการที่เขากลับเข้ามาในตอนเนี้ยเขาจะทำเพื่อคุณเขาอยากพบเจอคุณเขาอยากเห็นรอยยิ้มของคุณเขาอยากเห็นแววตาที่อบอุ่นของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองนะในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะแอบสืบแอบส่องแอบมองคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะ เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้เสียดายวันที่คุณกับเขาเป็นครอบเป็นครัวกันอยากกลับมาเริ่มต้นการลังเลการตัดสินใจในตอนนี้ของเขาในตอนนี้เขาก็อาจจะลังเลนะว่ากับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะให้โอกาสหรือการให้อภัยกับเขาอีกหรือเปล่าเขาคิดถึงครอบครัวเขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีแบบแผนด้วยกันเคยทุ่มเทด้วยกันมีคนที่คิดถึงคุณมากมีคนที่อยากกลับไปหาคุณมีคนที่อยากปกป้องและฝ่าฟันกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานไพ่ในควีนเหรียญนะมีพลังงานไพ่ในสามดาบความเจ็บปวดความผิดหวังความเศร้าความเสียใจเขารู้แล้วนะว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณเสียใจในตอนเนี้ยเขาได้รับความเจ็บปวดในความนิ่งของคุณได้รับบทเรียนที่สะสมของเขาแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่เก้าดาบความเครียดสิบดาบนะครับความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากในตอนนี้ของเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Page of Cups คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน The High Priestess ความลับการปิดบัง การซ่อนเร้น Queen of Swords ราชินีถือดาบนะมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลง หรือการที่มีคนที่ขาดคุณไม่ได้ มีคนที่ไปต่อไม่ได้ มีคนที่กำลังกลับเข้ามาแก้ไขปมและปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาอยู่นะ มีพลังงานไพ่การเริ่มต้นที่ดี มีคนที่คิดถึง มีคนที่โหยหา มีคนที่ เหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านมาเนี่ยเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณเสียใจ มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ คนที่มีอีโก้ คนที่มีฟอร์มเยอะ คนที่มีฟอร์มมาก เขากำลังลดอีโก้กลับเข้ามาขอโอกาส ของง้อคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เขาอยากกลับมาเป็น king เหรียญ queen เหรียญ คนที่เคยอบอุ่น คนที่เคยดูแล คนที่เคยเอาใจใส่ คนที่เคยเป็นคู่กันละกันนะ ในตอนเนี้ยมีคนที่ขาดคุณไม่ได้ มีคนที่คิดถึงคุณมาก มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้น มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มีไพ่พลังงานไพ่ Knight of Swords นะ เป็นความร้อนรน เป็นความร้อนใจ ในตอนนี้มีคนที่ร้อนรน มีคนที่ร้อนใจ มีคนที่อยากกลับไปหาคุณเร็วๆก็ได้นะ มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบ ความจริง ความชัดเจน เด็กถือดาบ การที่มีคนคนหนึ่งที่กำลังเผชิญกับปัญหา และอุปสรรคหรือการแก้ไขปัญหาในตอนนี้ของเขาอยู่ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่การปิดกั้น การลังเล การตัดสินใจ จัสติกนะ ชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ หรือมีคนที่ยังลืมคำพูด ยังลืมคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับคุณไม่ได้นะ มันยังอยู่ในความรู้สึก มันยังเจ็บปวดอยู่ในความรู้สึกว่าวันนั้นไม่น่าจะทำผิดกับคุณ ไม่น่าจะทำให้คุณเสียใจกับสิ่งที่เขาทำ ในตอนนี้มีคนที่เสียใจหนักมากก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเป็นไพ่ของความหึงหวง ความหวงแหน ในความรักในความสัมพันธ์ หรือคุณกับเขายังลืมกันไม่ได้ คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด ในตอนเนี้ยมีคนที่ยังตัดกันไม่ขาดก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ในการพูดคุยในการเคลียร์ใจ ในการปรับความเข้าใจนะ สเตนชาวสิงห์ ลัคนาสิงห์ คุณอาจจะไม่สตรองแล้ว กับอดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณอยากได้รับความชัดเจน คุณอยากได้รับความยุติธรรม คุณอยากได้รับความเท่าเทียม ซึ่งกันและกัน ถ้ากลับมาแล้วยังทำเหมือนเดิม ทำเหมือนอย่างที่เคยทำ คุณอาจจะตัดเขาออกจากความรู้สึก แล้วก็ได้นะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่คุณเดินหน้าคุณไม่อยากที่จะเสียใจอีกไม่อยากที่จะผิดหวังอีกแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่สิบเหรียญนะครับเป็นไพ่ของความมั่นคงความมั่งคั่งทรัพย์สินเงินทองคนที่อยู่ด้วยกันแล้วถ้าเขารักกันจริงเขาจะทุ่มเททุกทุกทุกสิ่งทุกอย่างแก่คุณและแก่และเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะมีพลังงานการที่ความระแวงความหวาดระแวงหรือเป็นฝ่ายเขาที่หวาดระแวงการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณในตอนนี้ก็ได้นะหรือการที่เขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนหรือคนที่ปกปิดคนที่มีความลับกับเขาก็ได้นะในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคนที่ชัดเจนกันคนที่เขาจะระบายของความรู้สึกให้คุณได้ฟังในวันนั้นที่เขาเคยพูดคุยกับคุณในวันนั้นที่เขาเคยทำทุกๆอย่างเพื่อคุณในวันเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาเป็นดังเดิมอีกครั้งหนึ่งความอบอุ่นนะมีไพ่ของ The Hierophant คำอธิษฐานนะครับเป็นการที่คุณกับเขาอาจจะได้มาเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เขาอยากกลับมามีศรัทธาในเรื่องความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะเขาอยากกลับมาให้คุณศรัทธาในตัวของเขาเขาอยากกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาเองแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเราเป็นฝ่ายที่เจ็บเราเป็นฝ่ายที่เสียใจและเราเป็นฝ่ายที่ พยายามเราเป็นฝ่ายที่ทำเพื่อเขามามากพอแล้วก็ได้แต่ตอนนี้เราจะดูถึงคนที่กลับเข้ามาแล้วทำเพื่อเราความรักการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับอ่าขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับหมอโต๊ดขอพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำนะครับ มีพลังงานไพ่แปดเหรียญนะคุณอาจจะมีการที่โฟกัสถึงเรื่องงานเรื่องเงินความรับผิดชอบในตัวของคุณคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงนะในตอนนี้อาจจะเป็นการที่เราโฟกัสถึงเรื่องตัวเองซะมากกว่ามีคนที่อยากกลับมาพบเจอมีคนที่อยากกลับมาบอกรักมีคนที่อยากกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะอาจจะเป็นการที่ได้โอกาสที่คุณกับเขา ได้มา พบเจอ ได้มาผูกพันได้มาทำเพื่อกันนะมีไพ่ของ Knight of Pentacles นะครับเป็นพลังงานไพ่ความนิ่งหรือการที่เขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไปในวันที่ห่างไกลกันทำให้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะในตอนนี้มีปัญหาความวุ่นวายความว้าวุ่นในวันที่คุณถอยทำให้เขาเรียนรู้ทำให้เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่ห่วงใย ว่าใครคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมันเหมือนเขาอยากกลับมามีความอบอุ่นเขาอยากกลับมามีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ Eight of Cups นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician การวนกลับการหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนมีคนที่ยัง อยากผูกพัน ความผูกพันทำให้เขารู้ ในวันที่ห่างไกล ทำให้เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะครับ ของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ